วันนี้นะครับที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ตรงแยกคอกวัวนะครับก็มีการจัดปาฐกถาพิเศษนะครับวาระ สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะฮะประจำปีนี้เขาใช้ชื่อหัวข้อว่า ปณิธาน ประเทศไทยนะครับก็มีอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนะครับผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับในอดีตก็เป็นแกนนำนักศึกษาแล้วก็แนวร่วมกลุ่ม สิบสาม กบฏรัฐธรรมนูญนะครับก็มีการพูดถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมนะครับโดยพยายามเจาะลึกไปถึงอุดมการณ์ที่แท้จริงของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก นะฮะ
อืม
พูดถึงคนเดือนตุลาพูดถึงคำถามต่างๆอย่างเช่นที่อาจารย์ธีรยุทธ์บอกว่า ยังมีคำถามยอดนิยมถามคน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก โดยเฉพาะการครบรอบ สี่สิบ ปีว่าที่ประชาธิปไตยยังไม่ไปถึงไหนเพราะการเมืองไทยยังคงเฮงซวย
ตรงกันข้ามกับถ้ามองว่าประชาชนขาดการศึกษา
อุดมการณ์สิบสี่ตุลาไปไหนกันหมด แต่หากจะตอบอย่างตรงไปตรงมาก็คือผู้ถามยังไม่เข้าใจประชาธิปไตยว่าคืออะไรเพราะผู้ถามยังไม่เข้าใจความจริงของประวัติศาสตร์แล้วก็ร่ายยาวให้ฟังนะครับกับประวัติศาสตร์เป็นช่วงๆนะฮะ
ยังไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตย ไม่มีใคร พยายามตอกย้ำว่า
สิบสี่ตุลาหนึ่งหก
รากฐานเป็นไป
หรือว่าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกตุลา
แต่ยังส่วนใหญ่แต่
หนึ่งเก้าเป็นต้นนะครับ
ก็ยังโน้มเอียงไปในเรื่องการต่อ
อาจารย์ธีรยุทธ์ได้บอกนะครับว่าหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก นะครับอำนาจศูนย์กลางก็อยู่ภายใต้กองทัพกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมทำให้พรรคการเมืองเกิดไม่ได้พรรคการเมืองจึงไปเกิดจากกลุ่มทุนท้องถิ่น
อืม
เพราะถูกคุกคามจากศูนย์กลางและพรรคการเมืองก็เกาะกับท้องถิ่นเป็นต้นมาโดยที่ไม่มีจิตสำนึกเรื่องประชาธิปไตยหลังจากนั้นพรรคการเมืองก็อาศัยทุนเก่ามาโดยตลอดโดยเฉพาะหลังวิกฤตต้มยำกุ้งคุณทักษิณมีความทะเยอทะยานเพื่อเข้ามายกฐานอำนาจในการควบคุมรัฐและภาคเอกชนและภาคชนบทโดยตรงทำให้การเมืองเปลี่ยนไปถ้าจะใช้คำเละๆก็คือเป็นสังคมขี้ข้า
ประชาชนชั้นนำฝ่ายอนุรักษ์ ไม่เคย ตรงกันข้ามกับถ้ามองว่าประชาชนขาดการศึกษา
สังคมที่เสาะหาผู้มีอุปถัมภ์ค้ำจุน สังเกตจาก
ยังไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตย
ผู้อยากมีอำนาจหลั่งไหลไปหาคุณทักษิณนะครับ
นี่คือ
แล้วอาจารย์ธีรยุทธ์ก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนะสังคมไทยเป็นสังคมกินกับขี้
ไม่มีใคร
เพราะร่างกายนะฮะ
พยายามตอกย้ำว่า
ขี้ตั้งแต่หัวจรดเท้า
เป็นไป
รวมถึงมองพฤติกรรมด้วยนะฮะ
ส่วนใหญ่แต่
มองพฤติกรรมด้วยขี้อย่างเช่นขี้อายขี้เล่นนะฮะขี้ข้าขี้โกงขี้ช่อ
ก็ยังโน้มเอียงไปในเรื่องการ
อืม
แล้วก็พูดถึงคุณทักษิณเปรียบเสมือนเป็นขี้ขำ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์เปรียบเสมือนเป็นขี้ย้อง อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูว่าสองคำนี้มันหมายหมายถึงยังไงนะฮะ
ประชาชนชั้นนำฝ่ายอนุรักษ์
ครับ เออ
ไม่เคยถ้าจะมองพลตำรวจโททักษิณผ่านมุมมองว่าได้ขี้ ก็ต้องเรียกทักษิณว่าเป็น ขี้ขำของการเมืองไทย ใครแปลว่าของขี้ขำแปลว่าอะไร ขี้ขำเป็นภาษาเหนือนะ ทักษิณคงแปลออกแปลว่าอุจจาระที่ค้างคารูทวารอยู่ แม้จะออกแรงแคะก็ยังเอาออกลำบาก เพราะนั้นอึดอัดมากครับ สังคมไทยการเมืองไทยมีขี้ขำอยู่มันค้างอยู่นานเหลือเกินหกเจ็ดปีแล้ว แคะไม่ออกไม่รู้ทำยังไงอึดอัดนะครับอันนี้ก็เป็น ยังไม่ได้ตั้งฉายานะเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นการระลึกถึงเล็กๆน้อยๆนายกยิ่งลักษณ์อะ คำอะไรดี อันนี้ก็ยังไม่ใช่ตั้งฉายานะปีใหม่คิดว่าปีใหม่ครั้งนี้จะวิจารณ์ การเมืองวิจารณ์รัฐบาลอันนี้ยังไม่ใช่ตั้งฉายาเป็นเป็น อะไร มุมมองเล็กๆน้อยๆพอพูดถึงเรื่องวิชาการเรื่องขี้ก็ นายกยิ่งลักษณ์อาจจะมองว่าเป็นพวกขี้ย่องหรือขี้แบะ ขี้ย่องนี่ภาษาเหนือ นะฮะ ใครทราบนะ แปลว่าสำรวย ชอบแต่งตัวสวยงาม สำอาง นะฮะ คำที่สองหมายถึงพวกที่ขี้แบะนะฮะไม่ทำอะไรจริงจังเป็นล่ำเป็นสัน ทำตัวอีล่อยป้อยแอ หรือทำตัวอย่างเสียไม่ได้เป็นสุขหรือทำไปอย่างเสียไม่ได้เป็น
นี่ โอ้โหแล้ว
ตั้งฉายาซะ
ยังยังมีอีกอีกหลายขี้เลย
ครับ
มีอะไรอีกฮะเช่น
เอ่อส่วนกลุ่มชนชั้นอนุรักษ์นิยมและกองทัพเป็นพวกขี้หักถ่อง
ขี้หักทอง
ถ่องถอถุงไม่เอกออ่างงองูอ
เป็นยังไง
อ่า
อ่างงองูขี้หักถ่องเป็นภาษาอีสานนะครับ แปลว่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ ทำอะไรไม่จบปากว่าตาขยิบถึงแม้จะมีพลัง สี่ห้า สมาคมในการปราบปรามคอร์รัปชันก็ยังจัดการไม่ได้ประเภทขี้หักถ่องเนี่ยนะฮะก็อย่างเช่นคมช ของพลเอกสนธินี่เป็นขี้หักถ่องนะฮะคตสนะฮะ ก็เป็นขี้หักถ่องแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะเหมือนกับ แก้ปัญหาไม่ได้
อืม
ทำอะไรก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน นี่นะฮะอาจารย์ธีรยุทธบุญมีนะครับ
ครับ
แม่ เรียกเสียงหัวเราะได้จากในห้องประชุมนะครับเรื่องขี้ขำ
ขี้ขำ
นะฮะ ก็คือขี้คารูทวาร คือคุณทักษิณ
เออ
ขี้คารูทวารมาหลายปีนะฮะ
อืม
โอ้โหส่วนนายกยิ่งลักษณ์นั้นก็ ขี้ย้องกับขี้แบะ นะขี้ย้องก็สำรวยสำอางฮะ
อืม
ครับ
อืม
ขี้แบะก็อีร้อยป้อยแอ
อีร้อยป้อยแอร์
ใช่ไหมฮะอีร้อยป้อยแอก็คือทำตัวอะไรอ่ะเออทำทำตัวไม่เป็นล่ำเป็นสันน่ะนะฮะ
อืม
โอ้เหลวเป๋วอ่ะ
เดี๋ยวเป๋ว
อืม
นี่นะฮะ
อาจารย์ก็มาในในชุดเสื้อกั๊ก
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เออ
เล่นคำเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ใช่
โอ้โห อ่า
เออ ก็ มีเรื่องเกี่ยวกับวงการการศึกษาซะหน่อยนะครับเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของหลักสูตรใหม่ ในหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานฉบับใหม่นะครับคือจริงๆเนี่ยเรื่องมันมาจากวงเสวนาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานฉบับใหม่ ว่าทำไมการศึกษาไทยเนี่ยถึงไร้รายวิชานาฏศิลป์นะฮะ ก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวิวรรณ วรรณวิชัยนะครับคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสวเนี่ย เปิดเผยหลังการเสวนาก็บอกว่ามีการเชิญสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทมาชี้แจงว่าทำไมหลักสูตรใหม่ถึงไม่มีวิชานาฏศิลป์นะครับคือทางสพทเนี่ยก็ให้คำตอบบอกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากปัญหาคุณภาพการศึกษาของไทยเนี่ยตอนนี้ตกต่ำฮะ ที่ตกต่ำเนี่ยเขาเอาตัวเลขมาจากการ ประเมินนะครับเป็นผลคะแนนจากโครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาติ ซึ่งเด็กไทยนั้นมีความสามารถด้านการอ่านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ อยู่ในอันดับ ห้าสิบ จาก หกสิบห้า ประเทศทั่วโลกนะฮะห้าสิบ จาก หกสิบห้า ประเทศทั่วโลกก็ เกือบเกือบจะบ๊วยอ่ะ
อืม
โดยทางกระทรวงศึกษาธิการหรือสพท.ก็พยายามจะยกระดับเด็กไทยให้มีคะแนน ในสามด้านดีขึ้น คือเดิมเนี่ยมีการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้คือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศาสนาและวัฒนธรรมสุขศึกษาและพละศึกษาศิลปะการงานอาชีพและเทคโนโลยีแล้วก็ภาษาต่างประเทศนะครับแต่ว่าหลักสูตรใหม่ ที่เขาจัดทำขึ้นเนี่ยนะฮะมีหกกลุ่มนะฮะ แล้วในหกกลุ่มนี้ปรากฏว่าไปดูเป็นรายวิชาเนี่ยไม่มีวิชานาฏศิลป์เนี่ยจัดเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมและความเป็นมนุษย์ เหมือนวิชาศิลปะ คือเขาใช้ชื่อคำว่าวิชาศิลปะแต่ว่าไม่มีนาฏศิลป์นะฮะ
อืม เออ
ทีนี้พอดูในเนื้อหาหลักสูตรก็ไม่พบว่ามีวิชานาฏศิลป์ก็เลยทำให้ทางกลุ่มอาจารย์ด้านนาฏศิลป์ จากทั้งจุฬาลงกรณ์จากมสวแล้วก็จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศเนี่ยก็เลยรวมกลุ่มกันออกมาตั้งคำถามดังๆกับสพท.ว่า เอาล่ะในเมื่อคุณเห็นว่าคะแนนเด็กไทยเนี่ยอ่อนด้านวิทยาศาสตร์ด้านคณิตศาสตร์ทำไมคุณไม่ไปแก้ปัญหาให้ถูกจุดแล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับการที่ต้องไปตัดรายวิชานาฏศิลป์ออกจากหลักสูตรขั้นพื้นฐาน
อืม
ทั้งๆที่ทุกวันนี้เนี่ยวิชานาฏศิลป์เนี่ย ที่มีสอนอยู่ในตารางสอนของโรงเรียนเนี่ยมันก็เหลือแค่ ศูนย์จุดห้า หน่วยกิต
อืม
คือก็ไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าก็ถูกตัดออกนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยคำถามตรงนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับคำตอบจากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพท.นะฮะคุณอภิชาติจีรวุฒิ บอกว่าจริงๆเนี่ยมีเพียงแต่ว่ามันอยู่ในกลุ่มวิชาศิลปะ ร่างหลักสูตรใหม่เนี่ยไม่ได้ใช้คำว่านาฏศิลป์แต่ว่าใช้คำว่าศิลปะคำเดียวแต่
อ๋อ
ได้รับคำตอบจากคนที่จัดทำหลักสูตรเขาก็ยืนยันว่ามี คือมีการฟ้อนรำขับร้องอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้คำว่านาฏศิลป์เท่านั้น
อื
มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าว
ม
หลักสูตรใหม่ที่เป็นหลักสูตรพื้นฐานของนักเรียนเนี่ยทำไมถึงตัดนาฏศิลป์ออกไม่ให้ความสำคัญหรือไม่รักษา
อ่า
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยหรือนะฮะทำนองนี้
เออ สรุปแล้วมันมีอยู่
เนี่ยฮะ สรุปแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันมันมีแต่ว่าไม่ชื่อไม่ได้ใช้ชื่อว่านาฏศิลป์
อ่าก็ไม่เป็นไร
แต่อยู่ในคำว่าศิลปะ
อ่า
เออ
อืม
แต่ว่าการเรียนก็เหมือนเดิมไม่เป็นไร นะ
ก็ วันนี้มันก็เลยมีกระแสต่อต้านออกมาโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงหลายคนนะฮะที่ไม่พอใจอ่ะนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่นคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน
เขาจบนาฏศิลป์
จบนาฏศิลป์
ใช่ไหม
อ๋อ
เขาก็บอกเนี่ยเขาเติบโตมาได้เพราะนาฏศิลป์
นี่ใช่ไหม
เออ
อินสตาแกรมของคุณตุ๊กกี้
ครับ
ขึ้นข้อความว่ากูเรียนรำ
ใช่
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับว่าถ้าไม่มีวิชานาฏศิลป์ในหลักสูตรนั่นคือนั่นก็คือการนับถอยหลังของเด็กไทย ที่จะลืมรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย
อืม
ยิ่งโลกมันก้าวไปข้างหน้าเรายิ่งต้องช่วยกันสืบสานสั่งสมบ่มเพาะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่ประเทศไทยให้ยาวนานที่สุด วงเล็บคิดเยอะๆนะคะคนที่มีอำนาจในตรงนี้
อืม
อืม
นี่
สรุปแล้วก็มีเรียนนะฮะ
มีแต่ไม่ใช่ชื่อนาฏศิลป์ใช่ไหม
ใช่ก็มีเรียนอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าชื่อมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ต้องไปทำความเข้าใจกัน
ครับ
อืม
อ่ะเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับเชิญครับ
ครับ